เดินเข้ามาที่โรงหนัง จากนั้นก็ ใช่แล้วครับ จากนั้นก็ Survive the Night อัปเดต เป็นมินิอัปเดตอีกแล้ว มินิอัปเดตอีกแล้ว อัปเดต 3.4.0 ใช่ ก็จะมี map ใหม่มาเพิ่มอีก map นึงนะ จะเป็น map เกี่ยวกับว่าประเภทญี่ปุ่นนั่นแหละ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ นั่นแหละ ก็จะเป็นญี่ปุ่นในสมัยโบราณไหม เรียกแบบนั้นถูกไหมล่ะ ก็จะเป็นเชิงญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ ก็มันจะเป็นทุ่งโล่งๆแล้วก็มีสะพานพาด ซึ่งผมไม่เคยไปเล่นนะ เนื่องจากอะไรกันเหรอ ใช่ครับ ผมมันเกลือ <laughs> สุ่ม map ไม่เจอครับ นั่นแหละ ตามนั้น ก็จะมี perk ใหม่ มีป้ายหลุมศพใหม่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็จะมีเป็น VIP Server Oven Mod Control Panel Panel เฉยๆ ก็จะเป็นแผงควบคุมของเซิร์ฟเวอร์ VIP ในเกมอีกทีนะ นั่นแหละ แล้วส่วน perk ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย เป็น perk ที่ควรซื้อนะ จัดว่าควรซื้อนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็น perk ที่ดี ดีมากๆ เป็น perk ที่จะทำให้เราเดินไปโดยที่ไม่มีเสียง ใช่ครับ ไม่ว่าคุณจะเดินยังไง มันจะไม่มีเสียง แล้วก็เพิ่มเกียร์ recharge ขึ้นมาอีกอันหนึ่งด้วยนะฮะ ก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้เขาทำแบบว่าเปิดประตูไม่ได้ยินเสียง แล้วก็ทำเป็นแบบว่าเดินไม่ได้ยินเสียงแล้วก็เพิ่มเลือดด้วย แบบนั้นแหละมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก นั่นแหละ ก็มีเท่านี้แหละ มี map ใหม่ VIP Panel แล้วก็ perk ใหม่ ใช่ ก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> โห มาไวไปไว ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ